ณใจกลางป่าอาถรรพ์มีป่าแห่งหนึ่งซึ่งน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก และณใจกลางป่าแห่งนั้นมีฤาษีชรานามว่ารามธาตุอาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมหลังเล็กๆ กระท่อมหลังนั้นเป็นบ้านของท่านมานานหลายปีคืนนั้นนอพายุโหมกระหน่ำรุนแรงสายฟ้าฟาดผาดไปทั่วท้องฟ้าราวกับมีใครกำลังกรีดร้องด้วยความโกรธเกรี้ยวความมืดมิด และความเงียบงันกลืนกินป่ารามธาตุปิดประตูแน่นหนาขังตัวเองอยู่ภายใน เพื่อป้องกันลมและฝน ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูฤาษีรู้สึกตกใจอย่างแรงใครกัน จะมาในเวลานี้ในป่าที่น่าหวาดหวั่นเช่นนี้ เมื่อรวบรวมความกล้าหาญได้ท่านก็เปิดประตูออก มีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เสื้อผ้าของเธอเปียกโชกไปด้วยฝนแนบติดกับผิวหนังเผยให้เห็นทุกส่วนโค้งเว้าเธองดงาม และสั่นเทิ้มด้วยความหวาดกลัวฤาษีจึงเอ่ยถาม โอ้แม่นางเจ้าเป็นใคร เจ้ามาทำอะไรในป่าแห่งนี้ในยามวิกาลเช่นนี้ ด้วยเสียงที่สั่นเครือหญิงสาวตอบว่า ท่านอาจารย์เจ้าขาฉันมาจากเมืองกำราชนคร ฉันชื่ออนิตา มีผู้ชายบางคนกำลังตามล่าฉันอยู่พวกเขาต้องการฆ่าฉัน ล่วงละเมิดฉันฉันหนีและวิ่งฝ่าป่ามา เพื่อช่วยชีวิตตัวเองโปรดเถิดค่ะ ขอท่านได้โปรดให้ที่พักพิงแก่ฉันด้วย รามธาตุเชื้อเชิญเธอเข้ามาในกระท่อมปูเสื่อให้เธอ และจุดตะเกียงขึ้นบัดนี้แสงสว่างเดียวในกระท่อมมาจากเปลวไฟที่ริบหรี่ขณะที่พายุก็ยังคงโหมกระหน่ำอยู่ภายนอกความหวาดกลัว เต็มเปี่ยมในดวงตาของอนิตาเธอกำลังสั่นสะท้านเธอเริ่มเอ่ยปากว่า ฉันเป็นธิดาของพระเจ้าวิกรมสิงห์บิดามารดาของฉันไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว หลังจากพวกท่านสิ้นไปผู้คน ก็เริ่มจับจ้องฉัน เพราะความงดงามของฉันพวกเขาต้องการแตะต้องฉัน ดูหมิ่นฉัน รามธาตุฟังอย่างเงียบงันท่านรู้สึกว่า เธออาจกำลังปกปิดบางสิ่งการมาถึงของเธอ เป็นเพียงเรื่องบังเอิญเท่านั้นหรือ พายุด้านนอกทวีความรุนแรงขึ้นภายในกระท่อมมีเพียงสองชีวิตฤาษีชราหนึ่งท่านกับหญิงสาวหนึ่งคน หลังจากนั้นไม่นานอนิตาก็เอ่ยเบาๆว่า ท่านอาจารย์ฉันกลัวมากเลยค่ะขอฉันพักอยู่ที่นี่คืนนี้ได้ไหมคะ รามธาตุมองไปที่เธอมีทั้งความไร้เดียงสา และความหวาดกลัวอยู่ในดวงตาของเธอท่านตอบว่า ได้เลย ลูกสาวอยู่เถิดกระท่อมหลังนี้เป็นของเจ้าด้วยแล้ว อนิตานอนลงบนเสื่อรามทาสมองไปที่เธอท่านพยายามระงับใจตนเอง แต่กลับมีความกระสับกระส่ายแปลกๆ เข้าครอบงำหัวใจอารมณ์ที่ถูกเก็บงำไว้เนิ่นนานเริ่มปั่นป่วนภายในตัวท่านพายุโหมกระหน่ำอยู่ภายในใจท่านคิด คืนนี้ฉันจะผ่านไปได้อย่างไร ฉันจะควบคุมตัวเองได้อย่างไร ท่านหลับตาลงพยายามจะนอนแต่ความง่วงงุนก็ไม่มาใกล้ร่างของอนิตาที่เปียกฝนยังคงวงเวียนอยู่ในความคิดหัวใจของท่านเต้นรัวเร็วขึ้น จากนั้นท่านก็ได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆรามธาตุลุกขึ้นนั่งด้วยความตกใจ และเดินไปหาอนิตาเธอร้องไห้อยู่ท่านถามอย่างอ่อนโยนว่า อนิตาเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงร้องไห้ ด้วยเสียงที่สั่นเครืออนิตาตอบว่า บางสิ่งเกิดขึ้นกับฉัน บางสิ่งที่ฉันไม่สามารถบอกใครได้ รามธาตุรู้สึกตกตะลึง มีอะไรที่เจ้าไม่สามารถบอกแม้แต่ฉันได้ เจ้ากำลังซ่อนความลับอะไรอยู่ เสียงของอนิตาแผ่วลง ฉันไม่ใช่คนดีหรอกค่ะท่านอาจารย์ ฉันกระหายมาก ฉันหลงทางไปแล้ว แล้วเธอก็พูดบางสิ่งที่ทำให้เลือดของรามธาตุแข็งตัวไปทั้งร่าง ฉันไม่ใช่หญิงสาวธรรมดา ฉันคืออาตมัน วิญญาณที่เร่ร่อน ร่างของรามธาตุสั่นสะท้านราวกับว่าพื้นดินได้หลุดจากใต้เท้าของท่าน อาตมัน เจ้าพูดอะไร ฉันจะเชื่อเรื่องนี้ได้อย่างไร อนิตาก้มหน้าลง และค่อยๆ เริ่มเล่าเรื่องราวของเธอ หลายปีที่แล้ว ฉันคือพระราชินีราธามีชายคนหนึ่งชื่ออรชุน เขาต้องการแต่งงานกับฉัน แต่ฉันไม่ได้รักเขาเพื่อที่จะได้ครอบครองฉันเขาใช้ไสยดำเขาบังคับแต่งงานกับฉัน แต่ฉันไม่เคยยอมรับเขาเลยคืนหนึ่ง เมื่อเขาพยายามจะล่วงละเมิดฉัน ฉันก็ขัดขืนเขาก็คลุ้มคลั่งด้วยความโกรธ และฆ่าฉันเมื่อฉันตายเขาพูดว่า ดวงวิญญาณของเจ้าจะไม่มีวันเป็นอิสระจนกว่า เจ้าจะได้ร่วมหลับนอนกับชายผู้บริสุทธิ์หรือฤาษี ตั้งแต่นั้นมา ฉันก็เร่ร่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ หัวใจของรามธาตุเต้นดังยิ่งขึ้นอนิตาจับมือของท่านไว้ ท่านอาจารย์เจ้าขา ฉันไม่ได้โกหกนะคะ ถ้าท่านไม่ช่วยฉันคืนนี้ ฉันจะต้องถูกสาปให้เร่ร่อนไปตลอดกาล มืออันอ่อนนุ่มของเธอสัมผัสผิวหนังของท่านรามธาตุสั่นสะท้านไปทั้งกายและวิญญาณแต่แล้ว เสียงทุ้มลึกก็ดังก้องมาจากภายนอก มีใครบางคนอยู่ตรงนั้น รามธาตุตกใจรีบวิ่งออกไปนอกกระท่อม ความมืดภายนอกถาโถมเข้ามาเมื่อท่านหันกลับไปมองอนิตายืนอยู่เงียบงันทันใดนั้น เงาอันมืดมิดก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าท่านเสียงกังวานดังขึ้นว่า ฉันคือผู้ที่ส่งเธอมาหาเจ้าฉันพันธนาการวิญญาณของเธอไว้ด้วยไสยดำบัดนี้เจ้าก็ติดอยู่ในกับดักของฉันแล้วเจ้าหนีไม่พ้น รามธาตุสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และตอบอย่างใจเย็นว่าไสยดำของเจ้าจะใช้ไม่ได้ผลกับฉันเจ้าคิดว่าฉันจะหลงใหลในความงดงามของหญิงสาวหรือ ไม่เลยนั่นไม่ใช่หนทางของฉัน เมื่อได้ยินดังนั้นอนิตาก็ก้มหน้าลงความละอายปรากฏในดวงตาของเธอ เงาคำรามอีกครั้ง เจ้าก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เจ้ามีความปรารถนาแล้วเจ้าจะต้านทานฉันได้อย่างไร รามธาตุหลับตาลง และเงยหน้ามองท้องฟ้าหลังจากความเงียบงันชั่วขณะท่านก็กล่าวว่า ฉันเลือกหนทางแห่งแสงสว่าง ไม่ใช่ความมืดมิดของเจ้า น้ำตาเอ่อล้นในดวงตาของอนิตาเธอเริ่มคิด ฉันเกือบจะทำเรื่องทั้งหมดนี้จริงๆ หรือ ฉันกำลังพยายามดักจับชายผู้สูงส่งอย่างนั้นหรือ รามธาตุพูดอย่างอ่อนโยนว่า อนิตาจงมองเข้าไปในตัวเจ้านี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการจะเป็นจริงๆ หรือ ฉันไม่เคยชายตามองผู้หญิงด้วยตัณหาเลยทำไมเจ้าถึงต้องการช่วงชิงศักดิ์ศรีของฉันไป เงาหัวเราะ สายเกินไปแล้วฤาษีไม่มีอะไรสามารถย้อนคืนได้ แต่ดวงตาของอนิตาบัดนี้มีแสงใหม่ เธอพูดเบาๆว่า ฉันไม่รู้แล้วว่าอะไรถูกอะไร ผิดฉันแค่ต้องการอิสรภาพ ความสงบสุข รามธาตุตอบว่า เจ้าต้องสู้ ไม่ใช่เพื่อวิญญาณของเจ้า แต่เพื่อตัวตนของเจ้าทั้งหมดการต่อสู้นี้เป็นของเจ้าแล้ว อนิตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เธอไม่กลัวอีกต่อไปเธอหันไปมองเงา และประกาศว่า ใช่ นี่คือการต่อสู้ของฉัน และตอนนี้ฉันจะสู้ด้วยตัวเอง เธอหลับตาลงยกมือทั้งสองข้างขึ้น และเคลื่อนเข้าหาเงาทันทีที่เธอสัมผัสเงา ลมกระโชกแรงก็พัดโหมความมืดมิดสั่นสะท้านเงากรีดร้อง และบิดตัวแต่จิตวิญญาณของอนิตาก็ได้ตื่นขึ้นแล้วด้วยพละกำลังทั้งหมดของเธอ เธอได้ทำลายเงาลงความเงียบงันกลับคืนสู่ผืนป่า เมื่ออนิตาเปิดตาขึ้นฤาษีรามธาตุก็ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ สงบและเคร่งขรึมเธอเดินเข้าไปหาท่านและกล่าวว่า ฉันเกือบจะทำความผิดพลาดที่ร้ายแรง แต่ท่านได้หยุดฉันไว้ท่านนำฉันกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์ของฉัน รามธาตุยิ้มและตอบว่า บัดนี้เจ้าเป็นอิสระแล้วไปเถิด และเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเจ้าเสีย อนิตาก้มหน้าลงน้ำตาคลอเบ้า และเดินจากป่าไปตลอดกาล ดวงวิญญาณของเธอบัดนี้เป็นอิสระ แล้ว เธอได้ก้าวออกมาจากความมืดมิด และเข้าสู่แสงสว่าง